สวัสดีครับ เอฟ ซี ชาว YouTube และชาว TikTok นะครับ วันนี้ช่างเอจะมาบอก เคล็ดลับในการเลือกซื้อนะครับมอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับ ซึ่งใช้ใน สวนของเรานะครับ หรือว่าบ้านของเรานะครับ ที่ใช้ ระบบโซลาร์เซลล์หรือระบบไฟบ้านนะครับ ต้องการที่ จะได้ปั๊มน้ำที่มีคุณภาพค่อนข้าง โอเคนะครับ แล้วก็กำลังวัตต์กินกระแสต่ำนะครับ ให้พลังงานน้ำสูงทนทานด้วยนะครับอ่านี่คือมอเตอร์ลักษณะ อ่าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่าส่วนยี่ห้อนี่แล้วแต่นะครับ อ่าขนาดสามร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะครับ ให้ปริมาณน้ำนี่สูงมากๆนะครับ สามารถสูบได้ความลึกนะครับยี่สิบ เมตรนะครับในในใน ในเพจนะครับ ขนาดท่อออกหนึ่งนิ้วนะครับ จากการทดลองของช่างเอ๋นะครับตัวนี้นะครับเป็นปั๊มน้ำที่อยู่ในสวนนะครับ ปกติแล้วจะใช้ปั๊มอัตโนมัติ หูหมดนะครับ อัตโนมัติตัวละประมาณเก้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เสียบ่อยมาก จุกจิกนะครับ ตั้งแต่เปลี่ยนมาเป็นปั๊มน้ำลักษณะอย่างนี้นะครับ สองสามปีแล้วก็ยังไม่เสียนะครับ ยังไม่เสียเลยใช้งานได้ดีประหยัดไฟด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือสูบจากน้ำบ่อความลึกสิบเมตรนะครับ แล้วก็จะขึ้นไปบริเวณเนินเขานะครับ ลาดเอียงไปนะครับ ลาดเอียงไปถึงฐานแท้งน้ำนะครับ ประมาณ ขึ้นไปบนแท้งน้ำนะครับ ประมาณสิบเมตรนะครับ ความสูงนะครับคือโดยเฉลี่ยแล้วก็คือสูบสิบส่งสิบนะครับ นั่นเองนะครับ ปริมาณน้ำนี่แรงนะครับ แรงนะครับ แล้วก็ใช้แอร์แวร์เสริมอย่างนี้นะครับเรามาดูที่กระแสนะครับ สำหรับใครที่สนใจปั๊มลักษณะนี้ครับ นี่ตัวนี้สั่งจาก Lazada ก็อยู่ประมาณแปดร้อยนะครับแปดร้อยเจ็ดสิบสามบาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราไปซื้อร้านทั่วไป ก็อาจจะเป็นพันกว่าบาทนะครับ เลือกซื้อนะครับ หรือจะซื้อตามยี่ห้ออย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับกระแสกินอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับ คิดเป็นวัตต์นะครับ วัตต์ใช้งานจริงวัตต์โหลด อันนี้หมายถึงว่าโหลดค่อนข้างจะหนักนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อย นิดๆนะครับ สี่ร้อย วัตต์นิดๆนะครับ ถือว่า โอเคสำหรับการใช้งานในบ้านสวนของเรานะครับ แต่ว่าให้พลังงานน้ำสูงนะครับ เดี๋ยวจะมาทดลองให้ดูนะครับ สำหรับใช้เกี่ยวกับ ปั๊มในโซลาร์เซลล์แบบ off grid นี้ ถือว่าดีเลยนะครับ ปั๊มอย่างนี้นะครับ กินไฟถือว่าน้อยมากนะครับ ถ้าเทียบกับ ราคานี่ บอกได้เลยว่าคุ้มนะครับ อายุสามปีขึ้นนะครับ ที่ช่างเอ ถ่ายทำอยู่บ้านพลังงานโซลาร์เซลล์ของช่างเอนะครับ สูบน้ำ ใน เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดู น้ำนะครับ ตอนนี้สูบขึ้นบนแท้งนะครับไกลๆเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับตอนนี้จะลองทดลองแรงดันน้ำนะครับ ตอนนี้จะเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวนี้กำลังไล่อากาศนะครับเพื่อนๆไล่อากาศเพราะว่าน้ำ จะปล่อยลงเร็วๆนะเห็นไหมครับ นี่แรงมากๆนะครับเนี่ยน้ำนะครับ สามารถเราตั้งเวลานะครับลดน้ำอย่างไผ่เลี้ยงอย่างนี้นะครับตั้งเวลาลดน้ำได้นะครับด้วย พลังงานโซลาร์เซลล์ของเราได้สบายนะครับหรือไม่ก็เป็นไฟสองร้อยยี่สิบของเรานะครับ ส่วนที่ถ่ายทำอยู่นี้คือบ้านสวนนะครับใช้ไฟจากหลวงเพราะว่า สาเหตุที่ยังไม่ใช้โซลาร์เซลล์เพราะว่า ค่าไฟไม่ถึงห้าสิบหน่วยสักทีนะครับ <laughs> ก็เลยทำให้ไม่ต้องเสียค่าไฟแล้วก็ไม่ต้องลงทุนนะครับเห็นไหมครับแรงดันน้ำนะครับเพื่อนๆนะครับ ขนาดสามร้อยเจ็ดสิบวัตต์ครับที่ nameplate นะครับ ถ้าสูบขนาดนี้นะครับเราดูกระแสนะครับถ้าสูบขนาดนี้จะกินเท่าไหร่ในพื้นที่ยังยังไม่ได้ขึ้นที่สูงนะครับ จะอยู่ที่ประมาณนี้แหละครับ หนึ่งจุดเก้าสองแอมป์นะครับเนี่ยเพื่อนๆ จะอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าวัตต์นะครับใช้งานจริงนะครับ แรงมากๆ อ่า อ่าปิดวาล์วนะครับถ้าปิดวาล์วตัวนี้น้ำก็จะขึ้นไปบนอ่าแทงน้ำข้างบนนะครับเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปดูนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ถึง บริเวณ แทงน้ำนะครับความสูงนะครับจากระดับด้านล่างประมาณแปดเมตรนะครับ แล้วก็จากระดับน้ำที่เราสูบมานะครับ ห่างกันประมาณห้าสิบเมตรนะครับ สูงประมาณเมตรสองเมตรนะครับ ก็คือ เอาพูดง่ายๆสูบสิบ ขึ้นสิบเมตรนะครับแรงดันน้ำเนี่ยมาเต็มท่อเลยนะครับ นี่บ้านสวนนะครับพลังงาน โซลาร์เซลล์ และพลังงานจากไฟบ้านของเรานี่ใช้ได้ครับสำหรับปั๊มนี้นะครับกินไฟน้อย เป็นทางเลือกให้เพื่อนๆ ที่ติดตามนะครับดูแรงดันน้ำที่ออกนะครับ เมื่อขึ้นแทงแล้ว แรงมากๆครับผม เสียงน้ำนะครับค่อนข้างจะแรงนะครับเนี่ย นี่แล้วก็ ส่วน ระบบน้ำก็จะต่อท่อลงมา ลงในบ้านสวนนะครับ มีห้องน้ำมี ระบบน้ำเหมือนบ้านคนปกตินะครับบ้านเรือนที่อยู่ อาศัยในเมืองปกตินะครับ ครับคลิปนี้ก็ คิดว่าโอเคนะครับสำหรับ คนที่จะเลือกปั๊มน้ำ ใช้นะครับตัดกำลังตัดสินใจครับหน้าช่วงนี้หน้าแล้งนะครับกำลังตัดสินใจที่จะใช้ ปั๊มน้ำนะครับ ที่แนะนำให้ปั๊มน้ำหอยโข่งตัวนี้เลยครับ แปดร้อยเจ็ดสิบสามบาท ครับผมสวัสดีครับ